ไหม ส่วนบางคนแบบเพิ่งเข้ามายังงงๆฟังไปก่อนครับ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่เข้าใจในวันเดียวเนาะแต่ผมบอกว่าเลยว่าคุณน่ะถ้าคุณอยากจะมีรายได้จากการเทรดนะครับ Sigzy เนี่ยถูกต้องแล้ว เพราะว่า บางคนนะครับกว่าจะเทรดทำกำไรได้ อาจจะต้องหมดเงินค่าคอร์สเรียนไปเป็นหลักหลายหมื่นหลักแสนนะครับ แล้วบางทีเราไปเรียนนะครับ กว่าคุณจะลองผิดลองถูก กว่าจะเรียกว่าใช้แพลตฟอร์มเป็นนะครับ เสียเงินเข้าไปในตลาด ทำกำไรได้อาจจะ 2-3 ปีนะครับ แล้วโค้ชแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเวลานะครับ เขาต้องสอนถูกไหมเขาไม่ได้มีเวลามานั่งบอกคุณตลอดเวลาว่าเอ้ยจุดเข้าซื้อตามเทคนิคที่เขาสอนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ Sigzy ครับ ย่นย่อระยะเวลาจากการที่คุณเนี่ยจะต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเรียนรู้ 2-3 ปีกว่าจะทำกำไรได้ เหลือหลัก 2-3 เดือน นะครับ เป็น 10 เท่า เผลอๆเนี่ยบางคนเนี่ยฟังไลฟ์ครั้งแรกเทรดตามนะครับ ก็ได้กำไรไปแล้ว เนาะ คือเปรียบเสมือนนะครับ Sigzy เนี่ยมีทั้งคอร์สการเรียนรู้ แล้วก็มีสัญญาณเปรียบเสมือนมีโค้ช คอยบอกสัญญาณคุณว่าซื้อตรงไหนขายตรงไหนลอกการบ้านแบบ ลอกการบ้านแล้วคุณได้เกรด A แบบนั้นนะ ฮะ ก็ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ มันเร็วมาก มันเร็วมากที่คุณจะทำได้ จริงค่ะเทรดทั้งวัน จะวนอยู่ที่เดิมไม่ก็ขาดทุน ใช่ครับ เพราะว่าผมเอา keyword หนึ่งเนาะที่ในคอร์สนะ ผมเล่าไม่ทั้งหมดไม่ได้เดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์นะฮะ คือโค้ชธานอสบอกว่าอะไรนะครับ 60% เลยนะ ในการที่จะสำเร็จในการเทรดสัญญาณตัวนี้เนี่ย คือเรื่องของ เวลา ช่วงจังหวะเวลาที่คุณเข้าเทรดนะครับ ส่วนอีก 20% เนี่ยคือวิธีคิดและก็วิธีการบริหารเงิน ส่วน 60% เนี่ยคือ ช่วงเวลาที่คุณเข้าเทรด อันนี้คือมีผลมากเลย การที่คุณนั่งทั้งวันน่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคย ผมก็เคยเป็น ผมเคยเป็นนะ ไม่ได้บอกเพื่อให้คุณกลัวนะ แต่ผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วที่กลัวไม่คุ้ม <laughs> ปรากฏว่าไอ้กลัวไม่คุ้มนี่แหละ ทำให้เราเนี่ยเสียมากกว่าได้ แต่กลับบางทีนะเทรดวันละ 2-3 ไม้นะครับ ได้กำไรวันเดียว 2 วันก็ได้ค่าสัญญาแหละ ส่วนที่เหลือเก็บเกี่ยวกำไรทั้งเดือนนะฮะ สวัสดีครับพี่แพนด้า